สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมนี่วันนี้นะครับผมภูผานะผมมีภารกิจนะครับ ลูกค้านะผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามช่อง YouTube กันนะครับ แล้วก็สนใจอยากจะเทิร์นรถนะครับผมก็มี แอล สามสิบหก นะครับผม ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับผมตัวเก่านะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจนะครับผมเทิร์นเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เอส พี สภาพนางฟ้านะครับผมราคาก็ได้กันเดี๋ยวภูผานะครับผมจะไปเซ็นสัญญานะครับผมที่บ้านลูกค้านะครับผมนี่เดี๋ยวก็จะพาไปลองรถด้วยนะผมชมบรรยากาศที่บ้านลูกค้านะผมเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับไป นี่นะครับก็เป็นรถคันนี้นะผม อ่าไม่ใช่ เอส พี อ่าไม่ใช่ตัว ดี ที นะผมตัว เอส พี นะครับ นี่นะครับมาดูรถตัวจริงแล้ว อ่าก็ เอส พี กับ ดี ที นะผมก็ต่างกันนะครับผม เอส พี จะได้ราคาสูงขึ้นมานะครับ อ่าเพราะว่ายังไงนะครับเพราะว่านี่เกียร์นะผมเดินหน้าถอยหลังนะครับเขาก็ไม่ต้อง หยุดรถนะครับผมอ่าเป็น synchro shuttle นะครับผมพูดง่ายๆ ถ้าเป็น ดี ที ก็เกียร์จะอยู่นะครับผม ข้างเบาะทั้งสองเลยเดี๋ยวหน้าถอยหลังนะครับ นี่ก็ นะครับราคาก็ได้กันแล้วนะครับผม ลูกค้าก็อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะไปเซ็นสัญญากันนะครับผม
ครับผมเราก็นะครับ ตีราคาตกลงกันแล้วนะครับเราก็จะมาเซ็นสัญญานะครับผมลูกค้าก็ตัดสินใจจองแล้วนะครับ เฮ้พนักงานต้อนรับเยอะเหลือเกินนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปเซ็นสัญญากันนะครับ นี่นะครับก็เซ็นสัญญาจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม แอล สามสิบหก นี้นะครับลูกค้านะครับผมติดงวดด้วยนะครับประมาณ หนึ่งแสน นะครับผม แปดพัน กว่าบาทนะครับ ทางร้านเราก็จะปิดงวดให้นะครับผม อ่าแล้วก็มีเงินทอนให้กับลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าก็จะไปเลือกรถเพิ่มเติมนะครับที่ร้าน
นะครับจากที่เราได้ไปบ้านลูกค้านะผมลูกค้าก็ว่านะครับอยากมาดูรถตัวจริงนะครับผมได้ใกล้ๆกันเองนะครับผมนี่กำลังลองรถเลยมากับฝนด้วยนะครับผมฝนกำลังตกเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวก็คันที่จองไว้นะครับติดป้ายจองให้แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็มาดูนะผมว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่นะครับอ่ะพ่อมองกล้องนะครับผมนี่เยี่ยมเลยครับ <laughs> นี่นะครับกำลังลองรถนะครับ นี่นะครับลูกค้าดูไปดูมานะครับผม อาจจะเปลี่ยนใจนะครับผม เอาเป็นคันนี้นะครับผมตัว เอส พี นะครับ นี่ ก็รถสวยๆเลยนะครับผมปีรถปีหกห้านะครับ อ่ามือสองเราก็จะตรวจเช็คให้ใหม่นะครับผมถ้าลูกค้า โอเคแล้วนะครับผมตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีนะครับ นี่ก่อนไปส่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับผมมันรถแลกรถนะครับผมสภาพจะเป็นไงนะครับผมแล้วก็จะเอารถ นะครับมือสองของลูกค้ากลับขึ้นมานะครับ
อ่าและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับผมเราเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับนี่สวยๆเลยเดี๋ยวเราก็จะไปแลกเปลี่ยนรถกันนะครับ นี่นะครับที่ลูกค้าเห็นซ้ายมือนะครับผมก็เป็นสภาพนางฟ้านะครับผมเราก็ ลูกค้า แอล สามสิบหก นะครับ มาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผมนี่ก็ขอให้ลูกค้านะผมรับรถไปเฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ก็ขอให้ได้หาเงินเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราส่งมอบรถแลกเปลี่ยนรถกันแล้วเราก็ จะไปทำการนะผมปิดงวดกับลูกค้านะครับแล้วก็จะเอารถสามสิบหกเข้าร้านนะผมเดี๋ยวไปกันเลย
อ่าและแล้วนะผมรถเทิร์นนะผม แอล สามสิบหก เราก็เข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมเห็นไหมครับเราก็ไปปิดงวดนะครับผมให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เอารถเข้ามานะครับผมรถแรกรถนะครับ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดนะผมสนใจอยากจะเทิร์นรถแบบนี้นะผมก็ติดต่อมาหาภูผาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่นะครับถ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับผมให้ไปประเมินที่บ้านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ทางไกลนะผมเราก็สามารถ add ไลน์ภูผามานะครับผมส่งรูปมาให้ประเมินราคาดูก่อนได้นะครับผมถ้าถูกใจก็ค่อยตัดสินใจเทิร์นด้วยกันนี่เดี๋ยวได้ดูบรรยากาศกำลังขึ้นรถกันเลยนะครับ อ่านะครับผมก็นะครับผมถ้าว่าถูกใจนะผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์นะผมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบันดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเซลภูผานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย